ใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกันนะครับผม ยามเย็นนะครับยามเย็นนะครับผมขอบคุณมากๆครับกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกันนะครับผม ยามเย็นนะครับยามเย็นนะครับผมขอบคุณมากๆครับ บรรยากาศหลังโรงงานนะครับผมผักสวนครัวนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ผักสวนครัวครับผักสวนครัวเนาะ ขอบคุณครับวิวหลังโรงงานนะครับขอบคุณทุกกำลังสี สีขาวบริสุทธิ์ นะครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ผักสวนครัวครับผักสวนครัวเนาะ ขอบคุณครับวิวหลังโรงงานนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศนะครับขอบคุณมากๆครับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่นะครับผม คอมเมนต์นะครับผมนะครับต้น กระเจี๊ยบอนงกอไผ่นะครับผม กอไผ่กอไผ่ <laughs> ครับผมดูท้ายคลิปไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับผมโอ้นกนกนกบินนะครับนกบิน <laughs> นกบินครับนกบินนกบิน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ผักสวนครัวครับผักสวนครัวเนาะ ขอบคุณครับวิวหลังโรงงานนะครับขอบคุณทุกกำลัง บรรยากาศสวนผักนะครับเป็นยังไงบ้างครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับครับดูนะครับท้องฟ้าสีขาวสวยนะครับสวย สวยสดเลยนะครับผมท้องฟ้านะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะนะจ๊ะผักสวนครัวนะครับผม ส่งตลาดนะครับขาย ทำส่งตลาดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกกาดเนาะหลังโรงงานนะครับผม น้องเราก็มายืนถ่ายอยู่ ตรงกำแพงนะครับผม ให้พี่น้องชาวเดียวได้ดูนะครับว่า บรรยากาศหลังโรงงานนะครับผมผักสวนครัวนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมผักสวนครัวนะครับผม ส่งตลาดนะครับขาย ทำส่งตลาดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกนะครับดูนะครับท้องฟ้าสีขาวสวยนะครับสวย สวยสดเลยนะครับผมท้องฟ้านะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนกบิน หากินนะครับนกบินหากินเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นาตาดเนาะหลังโรงงานนะครับผม น้องเราก็มายืนถ่ายอยู่ ตรงกำแพงนะครับผม ให้พี่น้องชาวเดียวได้ดูนะครับว่า บรรยากาศหลังโรงงานนะครับผมผักสวนครัวนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับผม น้องเราก็ ทำคลิปให้ดูนะทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมต้นมะละกอนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับชาวเลียวครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็ จะมาถ่ายสวน ผักนะครับผมเนี่ยขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับนกบิน หากินนะครับนกบินหากินเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับดูนะครับท้องฟ้าสีขาวสวยนะครับสวย สวยสดเลยนะครับผมท้องฟ้านะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ สวนตะไคร้นะครับผมสวนตะไคร้ พริกนะครับผม กระเจี๊ยบนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับผม น้องเราก็ ทำคลิปให้ดูบรรยากาศหลังโรงงานนะครับผมผักสวนครัวนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับผมผม ยาวไปนะครับดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้า ท้องฟ้า สวนตะไคร้นะครับผมสวนตะไคร้ พริกนะครับผม กระเจี๊ยบนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ นะครับดูนะครับท้องฟ้าสีขาวสวยนะครับสวย สวยสดเลยนะครับผมท้องฟ้านะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะนะจ๊ะกินนะครับโอ้โหมีความสุขนะครับนก นกมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับโอ้โหมีความสุขนะครับนก นกมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นะครับผม นกบิน หากินนะครับนกบินหากินเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะ สวนตะไคร้นะครับผมสวนตะไคร้ พริกนะครับผม กระเจี๊ยบนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจผักสวนครัวนะครับผม ส่งตลาดนะครับขาย ทำส่งตลาดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับผมผม ยาวไปนะครับดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้า ท้องฟ้านกบิน หากินนะครับนกบินหากินเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับผม น้องเราก็ ทำคลิปให้ดูนะชาวเลียวครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผมวันนี้น้องเราก็ จะมาถ่ายสวน ผักนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับผมผม ยาวไปนะครับดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้า ท้องฟ้านกบิน หากินนะครับนกบินหากินเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะบรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศหลังโรงงานนะครับผมผักสวนครัวนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมดาดเนาะหลังโรงงานนะครับผม น้องเราก็มายืนถ่ายอยู่ ตรงกำแพงนะครับผม ให้พี่น้องชาวเดียวได้ดูนะครับว่า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมนะครับผมผม ยาวไปนะครับดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้า ท้องฟ้าอากาศเนาะหลังโรงงานนะครับผม น้องเราก็มายืนถ่ายอยู่ ตรงกำแพงนะครับผม ให้พี่น้องชาวเดียวได้ดูนะครับว่า นะครับดูนะครับท้องฟ้าสีขาวสวยนะครับสวย สวยสดเลยนะครับผมท้องฟ้านะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมต้นมะละกอนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับกินนะครับโอ้โหมีความสุขนะครับนก นกมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นะครับผม นะครับผมดูท้ายคลิปไปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับผมโอ้นกนกนกบินนะครับนกบิน <laughs> นกบินครับนกบินนกบิน พามาดูท้องฟ้านะครับท้องฟ้า จ้านะจ๊ะ จ้านะจ๊ะ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศเนาะหลังโรงงานนะครับผม น้องรอก็มายืนถ่ายอยู่ ตรงกำแพงนะครับผม ให้พี่น้องชาวเดียวได้ดูนะครับว่า กินนะครับโอ้โหมีความสุขนะครับนก นกมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นะครับผม ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมต้นมะละกอนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมต้นมะละกอนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับนะครับโอ้โหมีความสุขนะครับนก นกมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่นะครับผม คลิปน้อง